สวัสดีครับ อันนี้ สิเว้าเรื่องโชคอนันต์ฟาร์มสู่ฟัง อันนี้คือสวนหญ้าเพิ่น อันนี้คือหมาเพิ่น นั่งก็คออย่างแต่ผู้ย่างมานั่นคนเด้อ โอ้มันแดดแท้มื้อนี้ ไปย่างงาน อันนี้ก็สวนหญ้าเก่า มันก็บ่งามปานใดดอกตัวนี้มันประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจ ย้อนว่าปุ๋ยแพงหลายปีนี่ก็ได้ป๋าถิ่มไปซะก่อน ปุ๋ยยูเรียสอบละพันสี่ก็บ่ไหวแล้ว บัดนี้สิพาลงไปเบิ่งสาปลา กับล้อมหัว อันนี้ให้หน้ากำลังสิหว่านเขา กำลังเห็นเขียวมาเนาะมาเนี่ยขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อันยางอย่างนั้นเขาเอิ้นว่าเป็ดกา วิวบ้านเพิ่นครับ อันนี้เป็นน้ำเขื่อน เขาเอิ้นว่าเขื่อนสิรินธร อันนี้เขาเอิ้นวิวเขื่อนสิรินธรตัวนี้สาปลาเฮ็ดใหม่ คลิปหน้าสิลงไปเบิ่งผ้าจังสิพาไปเบิ่ง ปลาครึ่ง ตัวละสามสิบห้าโล คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อน